แจ้งเตือนทุกจังหวัดเตรียมพร้อมเฝ้าระวังเหตุสาธารณภัยในวันเลือกตั้ง กำชับทุกจังหวัดประสานท้องถิ่น เตรียมความพร้อมออกปฏิบัติงานทันทีที่ได้รับแจ้ง โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยา คาดว่าในระยะนี้หลายพื้นที่ที่มีความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไป ที่มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในช่วงดังกล่าวเป็นจำนวนมาก หากเกิดสาธารณภัย อาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินได้ กราบสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่อง Monney แจ้งข่าวทันเวลา ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ กับสภาพอากาศในตอนเช้า จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนเรื่องพายุไซโคลนโมคา มีผลกระทบถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก
ฉบับที่ ห้า วงเล็บ หนึ่งสี่สาม ทับ สองห้าหกหก เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก พายุไซโคลนโมคา บริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูด แปดสิบแปดจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมา ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ส่งผลให้ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามัน ตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และมีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ทำให้บริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก
สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล กับมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออก จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย
สำหรับพายุไซโคลนโมคาบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก
สำหรับสภาพอากาศทั่วไปของประเทศไทย เริ่มเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ ตราก กำแพงเพชร พิจิตร สุโขทัย และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น บึงกาฬ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาแจ้งสภาพอากาศไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาละค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ